หลักระบบหลักๆจะมีตามนี้นะครับ จะมีสุ่มของแบบเป็นกล่องนะครับ อันนี้ใช้ จี ซี ของข้างในจะประมาณนี้นะครับ นี่ อันนี้จะเป็นตู้นะฮะ ฟาร์มาสจะประมาณนี้เลย แล้วก็จะเป็นกล่อง skin ต่างๆนะครับ นี่ อันนี้จะสุ่มด้วยเงินเขียว อันนี้ skin ก็จะประมาณนี้เลย มันจะน้อยกว่านะครับ อ่า จะได้ของดีมากกว่าประมาณนั้น มันก็จะมีระบบ อ่า Market Cash นะครับ ก็จะใช้เงินเขียวซื้อนะครับ จะประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นซื้อสัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วก็มี AirDrop ก็จะมี Season Pass นะครับ Season Pass นี้สามารถฟาร์มผี ฟาร์มบอส อี เอ็กซ์ พี ขึ้นมันก็จะมาอัพตรงนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถ อ่า เลื่อนมานะครับ แล้วก็กดรับได้เลย จะประมาณนี้ มันจะตันไปเรื่อยๆ แต่ตอนนี้เดี๋ยวอาจจะปรับของในนี้ใหม่นะครับ ให้มันได้คุ้มหน่อยนะครับ อันนี้มันเป็นยาแมกโลอยู่นะครับ อ่า ส่วนอันบนนะครับ จะเป็นตลาดกลางนะ สามารถซื้อขายของด้วยดอลลาร์ได้นะครับ ใครที่มีของ rare ไม่อยากได้เงินจริงหรืออะไรแบบนี้ก็มาขายในเซิร์ฟได้เลยนะครับ ขายเป็นดอลลาร์นะครับ เผื่อเอาไปใช้อะไรนะครับ ขายเป็น จี ซี น่าจะยังไม่ได้อันนี้ ตอนนี้ขายได้เป็นออนไลน์ไอ้ดอลลาร์อยู่นะครับ อ่ะ ก็จะมีระบบอันนี้อีก พรีเมียมทอง พรีเมียมน้ำเงิน พรีเมียมแดงนะครับ อี เอ็กซ์ พี กับเงินจะคูณต่างกันนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็อาจจะคูณหนึ่ง อันนี้คูณสาม อันนี้คูณหก ประมาณนี้นะครับ อันนี้เกริ่นให้คร่าวๆให้ฟังนะครับ อันนี้ก็จะเป็น skin clan นะครับ นี่เราจะขึ้นโชว์ร้านช้า ร้านค้าแบบนี้นะครับ อ่ะ นี่ประมาณนี้เลย แล้วก็จะมีใน map จะมีโหมด โหมดนี้ครับ โหมดเจ็ดเจ็ด นี่จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ลองเข้าไปได้ อันนี้จะเป็นโหมด deathmatch นะครับ เอาไว้ยิงแล้วตายเกิดเลย แล้วก็จะมีเป็นโหมดเจ็ดเจ็ด ที่แบบว่าเอาไว้ war clan กันนะครับ แบบตายแล้วต้องรอ win ต่อ win นะถึงจะเกิดได้พร้อม clan นะครับ แต่อันนี้ตายแล้วจะเกิดได้เลยนะครับ ก็ระบบหลักๆก็จะเป็นแบบนี้ครับ เลือกฝ่ายแดง เซตอาวุธนะครับ ว่าเราจะใช้อาวุธอะไรนะครับ แล้วก็จะมีเป็นฝั่งน้ำเงินนะครับ ก็เหมือนกันครับ เซตอาวุธว่าอยากจะได้อาวุธอะไร แล้วก็ลงมายิงกันครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นตรงผู้ชมนะครับ สามารถอยู่ตรงนี้ในขณะที่คนอื่นเขาเล่นได้นะครับ ก็มันจะดูได้มุมมองเหมือนเดฟ เหมือนเป็นรายการแข่งแบบหนึ่งเลยนะครับ อันนี้สำหรับระบบเจ็ดเจ็ดนะครับ แล้วก็จะมีระบบ อ่า สักครู่นะครับ รอแป๊บ อ่า ส่วนพวกของ craft อะไรพวกนี้จะอยู่ในโซนฟิตนะครับ จะมีโต๊ะให้ craft มาแล้วก็โต๊ะสุ่มกาชานะครับ เป็นตู้สุ่มกาชา สามารถเข้าไป craft ได้ เอากาชาปองมามาสุ่มได้นะครับ กาชาปองลูกกาชาปองแอดจะมินจะขายลูกละสามบาทนะครับ ก็ทักติดต่อไปซื้อกับแอดได้เลยนะครับ ระบบนี้จะมีกดตัว O แล้วของรายวันนะครับ อ่ะจะประมาณนี้ แล้วก็ตัว P ตัว P ก็สามารถแลกของได้เลยตกปลาแล้วเอาของมาแลกนะครับ เวลานี้ skin อะไรพวกนี้สามารถแลกได้เลย แล้วก็อันนี้จะเป็นตู้กาชานะครับ จะมีโอกาสสุ่มได้เซตพัน เซตห้าร้อย เซตสามร้อยนะครับ แล้วก็กล่อง skin ตู้ rare นะครับ แล้วก็บล็อกฟาร์ม แล้วก็บล็อก skin ก็อดซิลล่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นของเกลือนะครับ จะมีตู้ธรรมดานะครับ แล้วก็เป็นชุดธรรมดา โล่อะไรเนี้ย เกลือสำหรับเกลืออะไรพวกนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นโต๊ะ craft นะครับ โต๊ะ craft แตกไม่แตกมีโอกาสติดไม่ติดนะครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วนมากเขาจะ craft อันนี้กันนะครับ อืม จะ craft แต่เรียกผีนะครับ แล้วก็จะเป็นพวก skin นะครับ skin หลักๆนะครับ จะประมาณนี้ หลักๆก็จะประมาณนี้ครับ ก็สำหรับใครที่ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเซิร์ฟ DEADZONEZ นะครับ วันนี้อาจจะมารีวิวกิจกรรมมาเป็น clan เจ็ดคนนะครับ ใครที่มาเจ็ดคนแอดจะทำเซต clan ให้ฟรีหนึ่งเซตนะครับ เอาไว้ลง no drop แล้วก็จะทำเซต skin แนวเกาะเหล็กให้ให้อีกหนึ่งเซตนะครับ เอาไว้ลงยิง พี วี พี อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็กิจกรรมในเซิร์ฟจะมีมาใหม่มากมายเลยนะครับ จะมีมาเรื่อยๆนะครับ สำหรับตอนนี้เซิร์ฟก็เปิดได้อาทิตย์นึงแล้วนะครับ ฐานคน on ก็พอมีให้บวกอยู่นะครับ ยกเว้นตอนดึกๆแบบดึกมากๆกันนะครับ ก็จะไม่ค่อยมีคนนะครับ แล้วก็มาฟาร์มทิ้งไว้หรือว่าตกปลาทิ้งไว้ก็ได้นะครับ เพราะของที่ได้คือจะเอาไป craft snipe craft skin อะไรก็สามารถเอาไปขายได้นะครับ อ่ะ ส่วนตอนนี้แอดจะมารีวิวเซตไอ้นี่ให้ดูนะครับ เซต clan นะครับ ใครที่พา clan มานะครับ ก็จะได้เซต clan ได้เลยเลือกได้เลยว่าอยากได้แบบไหนนะครับเดี๋ยวแอดจะทำให้ใหม่นะครับ เซต clan จะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้จะเป็นเซต clan ที่มาอยู่ในเซิร์ฟประจำเซิร์ฟแอดนะครับ ก็จะเป็นเซต clan พี เค นะครับ อ่า เซตก็จะประมาณนี้นะครับ จะเป็นเซตดำน้ำนะครับ อ่า ตอนแรกแอดจะทำโมเดลใหม่เขาเขาบอกว่าเขาอยากได้เซตดำน้ำนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะ เอาให้ดูแป๊บนึงนะ เอ่อ นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ สำหรับไอ้ตรงเนี้ยเวลาหมุนรอบตัวกด Ultimate หมุนรอบดูได้เลยนะครับ มันจะเป็นระบบของมันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า เขาอยากได้ จะได้มาเป็น เอ เค นะครับ หนึ่งศูนย์สาม นะครับ อ่า อ่านไม่ได้ยินเสียงมาเสียงให้นะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ เอาไว้ลง no drop นะครับ จะเป็นประมาณนี้เลย มันจะมีโลโก้ clan ติดอยู่ตรงปลายกระบอกปืนข้างหลังนะครับ แต่มันมองไม่เห็นนะครับ อ่า แล้วก็จะมี clan นึงนะ อันนี้จะเป็น clan โหดนะครับ จะเป็นเซตแนว อ้าว จะเป็นเซตแนวนี้นะครับ แนวออกนินจานะครับ อ่า จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็จะมีโลโก้ clan ติดให้นะครับ อันนี้เขาอยากได้เป็นแนวใหม่นะครับ แบบว่าให้แอดออกแบบให้ใหม่ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ clan ติดตรงปืนนะครับ ก็ปืนสามารถเลือกสีได้นะครับ อันนี้จะเป็นปืนโมเดลเดียวกันนะครับ แต่แค่เปลี่ยนสีนะครับ damage เท่ากันหมดนะครับ โอเค ส่วนในเซิร์ฟนะครับ เซิร์ฟก็จะมีระบบ skin นะครับ ก็ให้แบบมาฟาร์มหาจากบอสหรือว่าบอส เอ็ม พี ได้เลยนะครับ ผีจะ drop แต่ดอลลาร์นะครับ อ่ะ กล่องที่ได้นะครับ ก็จะเป็นกล่องนี้ครับ อันนี้จะเป็นกล่องฟาร์ม กล่องฟาร์มจริงๆมีเยอะกว่านี้นะครับ เดี๋ยวแอดขึ้นรูปไว้ดูนะครับ โบ๊ะ นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ มันจะมีกล่องเวนเดย์ กล่อง skin ต่างๆนะครับ อันนี้เป็นกล่องที่แอดเพิ่งปล่อยนะครับ drop ใหม่ ในในกล่องอันนี้ก็จะเป็นเซตตรุษจีนนะครับ ก็จะมีเสื้อผ้าตัวละครนะครับ สามารถเปลี่ยนไปใส่ได้ แล้วก็จะมีคาตานะ อ่า กระเป๋านะครับ แล้วก็หัวตัว สไนพี แล้วก็นี่ แล้วก็ฟาร์มาร์นะครับ เวลาสุ่มก็กดสุ่มตรงนี้ได้เลย แล้วแต่พวก skin พวกนี้สามารถเอาไปขายได้นะครับ ขายได้หมดนะ อ่า ก็จะได้ประมาณนี้ แต่ skin ที่ได้อะ skin ที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูนี่นะครับ อ่า จะเป็น skin ฟาร์มาแบบนี้ แต่ละ skin นะจะมีเอฟเฟกต์ไม่เหมือนกันนะครับ อย่างก็อดซิลล่าก็จะมีก็อดซิลล่าอันนี้ตัวจริงก็จะออกแบบ ออกเป็นแบบแนวพลุหน่อยนะครับ อ่ะ ก็จะมีนี่เป็นกล่องก็อดซิลล่านะครับ นี่ แล้วแต่ดวงจะสุ่มได้นะครับ อ่า บางทีก็ได้ อ่า อันนี้ได้ เอ พี ดี นะครับ เกลือนะครับ เกาะ แล้วก็จะได้กระเป๋านะครับ กระเป๋า กระเป๋าก็มันจะเป็น skin ของอันนี้นะครับ เป็นกระเป๋าออลิสนะครับ ให้เราดูนะครับ จะเป็นกระเป๋าอันนี้นะครับ เวลาเราเปลี่ยนนะครับ ก็กดใส่ skin นะครับ แล้วก็นี่เลือกได้เลย skin มันจะเป็น skin ขวานอันนี้ ปึ๊บ นี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือสามารถเปลี่ยนได้เวลาของตกมันก็จะเปลี่ยนกลับไปเป็น skin เดิมนะครับ โอเค ส่วนปืนฟาร์มาสของอันนี้ จะเป็นเอฟเฟกต์แต่ละปืนอย่างที่แอดบอกนะครับ มันจะไม่เหมือนกัน มันจะเป็นประมาณนี้ครับ อ่า แบบมั้งลูกกระสุนไม่มี ซื้อแบบ ส่วนมากเซิร์ฟนี้จะใช้ดอลลาร์นะครับ จี ซี จะใช้ในการสุ่ม นะครับ แต่ละคน แล้วด้านบนก็ภาพปืนนะครับลองภาพปืนนะครับแพนไปดู เป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนอันนี้อันนี้ก็จะมี skin เหมือนกันนะครับ skin ของตัวจีน นี่จะเป็นประมาณนี้ เอ่อ แม็ก กล่องพร้อมยิงนะครับ ใครที่ตามเนมาก็จะได้กล่องพร้อมยิงแล้วก็ skin ของเนนะครับ อ่าเห็นไหมมันจะมีเอฟเฟกต์นะครับแต่ละปืนมันจะไม่เหมือนกันนะครับ เอฟเฟกต์แต่ละอัน ปึ๊บ อ่ะ ส่วนชุดนะครับ อันนี้จะเป็น skin ตามเนมานะครับ ใครที่ตามเนมาก็ โพสต์หน้าเฟซได้เลยนะครับ ว่าตามเนมา แล้วก็จะ add skin ให้นะครับ จะเป็นปืน ซิกนะครับ ปืนของ skin เนจะเป็นปืนซิกกับ ไอ เอ็ม ไอ นะครับ เอฟเฟกต์ก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ เอาไปดูนะ อ่ะ มาเป็นประมาณนี้นะครับ จะมีโลโก้เนน นะครับ อ่า เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นไม่ชัดแป๊บนะ อ่า นี่นะครับ เป็นมีจะมีโลโก้อยู่ข้างนะครับ แล้วส่วนต่อไปนะครับ จะเป็นพวก skin ที่ได้จากบอส เอ้ย drop ตามพื้นนะครับ ก็จะเป็น skin นี้ skin นี้สามารถเติมหา เติม เติมแล้วก็ได้นะครับ แล้วก็หาตาม map ได้นะครับ แล้วแต่เราจะสุ่มได้ อ่ะ อ่า แล้วแต่เราจะสุ่มได้ skin พวกนี้ขายได้หมดนะครับ ราคาก็จะอยู่ใบละยี่สิบถึงสามสิบนะครับ ประมาณนี้ สามารถซื้อหาในกลุ่มได้เลย แล้วก็จะมีกล่อง อันนี้จะเป็นกล่องเซฟเวลนะครับ สามารถหาฟาร์มได้จากบอส map ใน map นะครับ สามารถหาฟาร์มได้ ชุดแต่ละชุดจะไม่เหมือนใครนะครับ เพราะแอดทำเองนะครับ อ่า เห็นไหม มันก็จะ drop ประมาณนี้ครับ นี่ นี่ก็ครบเซต อืม นี่นะครับ มันจะเป็นชุดประมาณนี้ อ่า มันจะไม่ค่อยเหมือนเซิร์ฟอื่นนะครับ เพราะเซตบางเซตส่วนมากแอดจะเป็นคนออกแบบใหม่เองนะครับ โอเค ก็จะมีนี่ครับ ต่อไปก็จะเป็น ระบบ อ่า ระบบแฟชั่นนะครับ แต่ตอนนี้แอดทำเป็นสัตว์เลี้ยงอยู่นะครับ เร็วๆนี้จะเอาเข้ามานะครับ จะเป็นพวกเหมือนองค์พระอะไรพวกนี้นะครับ ที่เป็นเครื่องแฟชั่นนะครับ จะเข้ามาเวลาเรากดใช้นะครับ เราจะกดใช้คลิกขวานะครับ แล้วก็กดมันก็จะมาเด้งมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะอยู่ในตัวเราคือ ที่ อยากจะเล่นเซิร์ฟ DEADZONEZ นะครับ ก็ สามารถเข้ากลุ่มมาและโหลดได้เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์อีเมลทิ้งไว้นะครับ ในเพจหรือไม่ก็โพสต์นะครับ เพื่อแอดมินจะ add ของที่ตามเนเข้าไปให้นะครับ พวกกล่องพร้อมยิง skin ตัวละครนะครับ ก็ขอให้มาร่วมสนุกกันได้นะครับ แอดมินเซิร์ฟนี้เป็นกันเองครับ ใจดีครับ สามารถเข้าแวะเข้ามาเล่นได้นะครับ ขอบคุณครับ